สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการป้องป่วยพบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย ก็รายการนี้ก็พบกันทุกวันจันทร์อังคารพุธศุกร์ตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึงบ่าย 2 โมง แล้วก็รอบทวนก็ตี 5ถึง6 โมงเช้าจันทร์อังคารพุธพฤหัส ตอนรอบทวนนั้นมี1 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นช่วงเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง รอบทวนก็จะไม่มี แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เป็นการคุยกับเภสัชกรแผนปัจจุบันก็คือเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์นี่แหละ แล้วก็ในช่วงหลังไปส่วนมากถ้ามีโทรศัพท์คุยกันก็โทรศัพท์คุยกัน แต่ถ้าไม่มีก็จะเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับสุขภาพซึ่งอันนั้นส่วนใหญ่ก็จะ บรรยายไปในลักษณะของแพทย์ทางเลือกเพราะอะไร เพราะว่าแพทย์ ทางไม่เลือกคือแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยพวกเราไปเสาะหาที่ไหนก็ได้อยู่แล้ว แต่ในกรณีที่แพทย์ทางเลือกนี่หลังๆนี่ ผมมักจะเดินในแนวทางที่ ให้พวกเราพิจารณา ความรู้วิธีทางการของแพทย์ทางเลือกหลายๆหลายๆอย่าง เวลาได้รับข้อมูลมาก็ต้องกรอง ต้องไตร่ตรองให้ดีก่อนครับ นะก็ไปตามไอ้ข้อที่ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานั่นนะครับไตร่ตรองให้รอบคอบให้ละเอียด เพราะว่าบางท่าน ข้อมูลที่ได้มานี่ฟังแล้วมันประหลาดมหัศจรรย์มาก ประหลาดยังไง เช่น ในช่วงหนึ่งนะอ้างเป็นแพทย์โรงพยาบาลนู้นโรงพยาบาลนี้เป็นระดับอาจารย์เลยนะ เอามะนาวไปบีบใส่น้ำโซดาแล้วบอกเป็นน้ำด่างอันนั้นมันไม่ได้ครับ ทำยังไงก็ไม่เป็นหรอก เด็ก ที่เรียนคณิตวิทย์หรืออะไรศิลป์วิทย์ด้วยซ้ำไป นะครับ ก็ยังจะต้องรู้จัก ว่าน้ำโซดาเนี่ยมันเป็น น้ำจากคาร์บอนไดออกไซด์อัดลงไปคาร์บอนไดออกไซด์อัดลงไปก็จะเกิด เป็นกรดเขาเรียกว่าคาร์บอนิก นะ เป็นกรดคาร์บอนิก carbonic acid นั่นแหละมันเป็นกรด แล้วมะนาวนี่โอ้โห มะนาวประเทศไหนในโลกนี้บีบลงไปเถอะครับแล้วเอาไปวัดดูก็จะได้ความเป็นกรด อยู่อย่างน้อยก็3นะ 2.5 ถึง 3 เลยเป็นกรดค่อนข้างแรงๆนะ ก็ขนาด ถ้าเราเวลาจะให้ดื่มน้ำมะนาว เราก็จะให้แปรงฟันทันทีหรือบ้วนปาก เพราะว่าเจ้ามะนาวมันเป็นกรดมันไปทำลายเคลือบฟันได้ อย่างนี้ครับ ฉะนั้น ที่บอกเอาน้ำมะนาวมาบีบ ใส่น้ำโซดาแล้วก็ดื่ม ไปรักษามะเร็งเก่งกอยโอ้ไปกันใหญ่ เริ่มต้นก็อธิบายผิดแล้ว ก็ไป เสร็จแล้วก็ไปเอาสรรพคุณของ น้ำมะนาวซึ่งมีวิตามินซีอยู่ แล้วเอาวิตามินซีของน้ำมะนาวเนี่ยครับ ไปอธิบายซะอย่างใหญ่โตว่ามันรักษามะเร็งได้ถูกครับ ถ้าหากเอา เจ้า ท่าน มีท่าน หนึ่งนะครับท่านเป็นมะเร็งแล้วท่าน รับประทานวิตามินซีขนาดสูงมาก นะแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยไปเสียชีวิตตอนนู่นอายุ92นู่นนะ คนที่นำเสนอเนี่ยครับไม่ได้แพทย์ไม่ใช่แพทย์ แต่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับโนเบลไพรซ์ถึง2 ครั้ง อันอย่างนี้ครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามแต่ว่า อย่างไรก็ตามจนป่านนี้ครับแพทย์แผนปัจจุบันก็ไม่ได้ยอมรับหรอกว่าเจ้าวิตามินซีสามารถ ยับยั้งไม่ให้เจ้ามะเร็งมันเติบโต ซึ่งแพทย์ทางเลือกก็สู้อยู่กับแพทย์แผนปัจจุบันเรื่องนี้ครับ เรื่องการใช้วิตามินซีดูแลไม่ ให้เจ้ามะเร็งมันเติบโตมา ไหม ก็โดยเอาวิตามินซีเป็น antioxidant ที่แรง แล้วก็ขนาดใช้รักษาก็ระหว่าง 1,000 มิลลิกรัมถึง 3,000 มิลลิกรัมซึ่ง แพทย์แผนปัจจุบันไม่รับด้วยล่ะครับ แต่ถามว่า ใน แพทย์ทางเลือกของเราเนี่ยในกรณีที่เป็นมะเร็งในระยะที่ 4 แล้วถ้าใครอ่านหนังสือ มะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็ง นะครับ ก็จะเห็นว่ามีแนะนำให้รับประทาน วิตามินซีถึงวันละ 4 กรัม ก็คืออันนี้ก็เดินตามแนวทางของดร.เกอร์สัน ท่านไม่ได้ให้เฉพาะวิตามินซีนะครับ ท่านก็ต้องให้วิตามิน E วิตามิน A ด้วยทั้งชุด เวลาจะรับประทานวิตามินซีเพื่อให้ได้ผลมันต้องส่งอย่างนี้ครับ คือ พอเราได้อนุมูลอิสระซึ่งส่วนมาก เจ้ามะเร็งเนี่ยมันก่ออนุมูลอิสระเยอะ แล้วอนุมูลอิสระเนี่ย จะไปทำให้เซลล์ผ่าเรากลายเป็นเซลล์มะเร็งเยอะแยะหมด แล้ววิธีจะ ทำลายอนุมูลอิสระ ก็ต้องเอาวิตามิน E ครับวิตามิน E เขาก็จะ เอาอิเล็กตรอนเขาไปแจก ไอ้ เจ้าอนุมูลอิสระก็คือ โมเลกุล อะตอมของสารน่ะมันมี คือมันต้องมีอิเล็กตรอนคู่แล้วมันเสียไปตัว วิตามินอีก็ไปแจกให้พอวิตามินอีแจกให้ตัววิตามินอีก็จะกลายเป็น อนุมูลอิสระเสียเองเห็นไหมมันก็ต้องไปเอาอิเล็กตรอนมาจากใครเอามาจากวิตามินเอวิตามินซีครับ เห็นไหม ตัวลงเจ้าซีเนี่ยแหละครับที่คอยแจกให้วิตามิน อีที่ให้วิตามินอีเขาไม่ถูก คือมันให้เข้าไปมันก็ต้องเอามาจากที่อื่น เจ้าวิตามินซีเนี่ยเป็นตัวให้ แล้ววิตามินซีก็จะเข้าไปอยู่ในขบวนการ ธรรมชาติที่จะไปสร้าง อิเล็กตรอนมาเองนะ มันก็จะหมุนหมุนวนหมุนรอบ ไม่อย่างนั้นก็ ไม่ได้ผลอะไร ตกลงถ้าจะใช้วิตามิน ซีมากๆก็ต้องมีวิตามินอีไปให้เขาด้วยถ้าใครอ่านหนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็งก็จะเห็นแหละ ว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้เองนะครับ วันนี้ ก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่องตอนนี้ก็อยู่ในอินเทอร์เน็ต ก็มีอาจารย์ ส่วนมากเดี๋ยวนี้ครับบ่อยมากเลย ผมอยากจะให้พวกเราดูด้วยความระมัดระวัง ตั้ง อ้างชื่ออาจารย์ผู้เชี่ยวชาญโรคหัวใจของจุฬาอะไรเงี้ยครับ แล้วอาจารย์ต้องออกมาปฏิเสธบ่อยๆแล้วว่าอาจารย์ไม่ได้พูด อาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็มาอีกแล้ว เรื่องเมอร์สเนี่ยครับ ก็อ้างอาจารย์อีก อ้างอาจารย์ว่าอาจารย์บอกว่าให้ใช้ อะม็อกซิซิลิน นะ เก่งขนาดว่าอย่าใช้ของ ประเทศไทยเจ้านาต้องใช้ของนอกกล่องสีนู้นสีนี้อันนี้เป็นเลี่ยงกฎหมายครับ เลี่ยงกฎหมายเพื่อขายยา อะม็อกซิซิลินของต่างชาติ โอ้โห เน็ตออกมานี่ตื่นแตกตื่นไปซื้อกันเยอะแยะหมด ผมจะเรียนให้ทราบนะครับอะม็อกซิซิลินเนี่ย เป็นปฏิชีวนะ ที่พัฒนาการมาจากเพนิซิลินแอมพิซิลินนั่นแหละ ก็เป็นอะม็อกซิซิลินออกมาทำยังไงออกมาทำเพื่อ ให้เวลาเขารับประทาน ไม่ต้องท้องว่างรับประทานการอาหารอะไรต่ออะไร การดูดซึมของอะม็อกซิซิลินก็ยังเป็นไปได้ตามปกติ แต่อะม็อกซิซิลินเป็นยาปฏิชีวนะที่มีฤทธิ์ต่อแบคทีเรีย นะครับมีฤทธิ์ต่อแบคทีเรียเพราะฉะนั้นถ้าหากเราไปติดเชื้อมงเมิดมาเนี่ยครับมันเป็นไวรัส เจ้าอะม็อกซิซิลินมันไม่ทำลายอะไรหรอกเพราะตกลงที่ซื้อมาแล้วเก็บไว้ก็ดูอายุนะครับถ้ามันหมดอายุก็ต้องทิ้งไปอย่าเสียดาย จะไปซื้อมากินเล่นนะ เพราะพวกเราก็ คงซื้อกันไปหลายคนแล้วล่ะ แต่มันอย่างนี้ต้องว่ากันอาจารย์ต้องรีบมาปฏิเสธว่า ท่านไม่ได้เขียนไม่ได้อะไรอย่างนี้เลย ความจริงมันน่าจะตามหาคนแพร่เรื่องอย่างนี้ แล้วก็ จับ เอาไป ลงโทษซะให้เข็ดนะ อ่ะเสร็จแล้วก็มาอีกแล้วครับเรื่องนี้ครับฟรุกโตส นี่ก็อ้างเลยครับผู้เชี่ยวชาญอาหารในนู่นในนี่ฟรุกโตสดีกว่ากินกลูโคสอะไรต่ออะไรเอ้า ไม่ใช่ดีกว่าว่ากินฟรุกโตสที่ปลอดภัยไม่ทำให้เป็นเบาหวานอะไร ก็ไปเอา ฤทธิ์ของฟรุกโตสมาอธิบายเป็น คุ้งเป็นแควนะต้องเรียกว่าเป็นคุ้งเป็นแคว ใช่ไหม ก็คือ การพูดคนละเรื่องเดียวกันนะ ใช่ไหม คือไปเอาตรงหนึ่ง ของฟรุกโตสมาอธิบาย เพื่อจะให้คนเข้าใจผิด คือฟรุกโตสเนี่ยครับมันเป็นโมเลกุลของน้ำตาล เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนแล้วกัน ไอ้เจ้าน้ำตาลมันมาจากไหน น้ำตาลเนี่ยเป็นความสามารถของพืชสีเขียวนะครับ พืชที่มีคลอโรฟิลล์นะ ซึ่ง พวกจะขายน้ำเขียวของพืชเนี่ย ก็บอกว่าคลอโรฟิลล์มันเก่งอย่างนี้เหมือนกับเฮโมโกลบินของมนุษย์เลยใช่ ใช่นะครับมันลำเลียงออกซิเจนได้จริงๆ แต่ว่า คลอโรฟิลล์เอามาใช้ในมนุษย์มนุษย์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เคลื่อนย้ายออกซิเจนด้วย เฮโมโกลบิน ศูนย์ของนิวเคลียสเฮโมโกลบินน่ะคือเหล็ก แต่ว่าคลอโรฟิลล์นี่คือแมกนีเซียม อันนั้นใช้กับพืช ไม่ได้ใช้กับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหลายเลย ถึงมีพอเวลากินคลอโรฟิลล์แล้วเราไปถามแพทย์แผนปัจจุบันเขาบอกว่า เราเป็นชบาเลย ใช่ไหมเขากำลังพูดว่าเราไม่ใช่พืชไม่จะคลอโรฟิลล์ไม่เกี่ยว เสร็จแล้วมา ตรงนี้ พืชเกี่ยวครับ พืชเขาไปเอาน้ำตาลมาจากไหน พืชเอามาจากแดดแสงแดดครับ แสงแดดก็คือแดดเนี่ย เห็นเป็นพลังงานนะ เขาก็ส่งมา พลังงานของแดดเนี่ยก็มา เป็นชุดเลย พอมาถูกใบไม้สีเขียว เจ้าใบไม้สีเขียวเนี่ยครับเอาพลังงานจากแสงแดดร่วมกับความสามารถของคลอโรฟิลล์ ก็เอา คาร์บอนไดออกไซด์ จากอากาศ นะ แล้วก็เอาน้ำจากรากที่ดูดมาจากดินนั่นแหละเอาขึ้นมา แล้วก็เอาพลังงานของที่ได้จากแสงแดดก็อัด ให้เกิดสารประกอบ อันหนึ่ง ประกอบด้วย คาร์บอน6คาร์บอน มีออกซิเจนมีไฮโดรเจนอยู่เป็นชุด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  แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย นะครับก็จะเป็นโมเลกุลของ น้ำตาล น้ำตาลในพืชก็เป็นกลูโคส หรือฟรุกโตสก็แล้วแต่ที่เขาทำที่พืชมันจะทำ แต่ต้องเข้าใจนะครับโมเลกุลของน้ำตาลพวกนี้ครับมาอยู่ต่อเป็น เขาเรียกต่อเป็นสายโซ่เป็นเชนเป็นยาวๆนะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าโมเลกุลของแป้ง สตาร์ชคาร์โบไฮเดรตนี่แหละ ก็เป็นสายน้ำตาลต่อเป็นแถวยาวๆแล้ว พอ พืชอยากจะสร้างความแข็งแรงให้ตัวเองก็ แตกสาขาออกไป ทีนี้ไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตจะเป็นเซลลูโลส ก็เป็นเนื้อไม้เลย นะ เป็นไฟเบอร์ เป็นเยื่อใยของพืช เนี่ยมันก็จะอยู่กันปนอย่างนี้ครับแล้วเป็นไง เจ้าสตาร์ชเนี่ยแป้งคาร์โบไฮเดรตที่มันไม่มี สาขาอะไรเนี่ยนะ เวลาสัตว์กิน ก็สามารถย่อยตัด ออกมาเป็นโมเลกุลเล็กๆๆก็จะได้เป็นน้ำตาลออกมานะน้ำตาลก็เป็นกลูโคสฟรุกโตส แล้วไอเนี่ยถ้าได้เป็นกลูโคสเมื่อไหร่นะ ดูดซึมเข้าไป ร่างกายสัตว์มันก็จะเอาเจ้ากลูโคสไปส่งให้เซลล์ต่างๆของร่างกายผลิตเป็นพลังงานโดยเฉพาะถ้าสมองสัตว์เนี่ย ต้องน้ำตาลยี่ห้อกลูโคสยี่ห้อเดียวนะยี่ห้ออื่นไม่ได้ เสร็จแล้วก็มาอย่างนี้ครับเวลาเขาอธิบาย แต่เดิมเนี่ย ก่อนที่มนุษย์จะทำน้ำตาลเป็นเนี่ยเราก็กินความหวานจากผลไม้ตรงๆไม่ได้ไปลวดลายอะไร น้ำพวกนี้ที่เรากินเข้าไปมันก็จะหวานเปรี้ยวแล้วแต่ ใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ถ้าหากเป็นน้ำอ้อยมันก็หวาน น้ำอ้อยเนี่ย พอสมัยใหม่เมื่อ500 ปีที่แล้วอ่ะ ฝรั่งเอามาตกผลึกกลายเป็นน้ำตาลน้ำตาลแดงน้ำตาลทรายก็ว่ากันทรายขาวก็ฟอกสีก็กลายเป็น ทรายขาวพวกนี้ฮะ เป็นน้ำตาลเขาเรียกซูโครส ก็ประกอบด้วยอะไร ก็ประกอบด้วยกลูโคสกับฟรุกโตสอย่างละเท่าๆกัน 50-50 เสร็จแล้วพอมาแยกออกเจ้ากลูโคสไม่หวานนะครับฟรุกโตสหวาน ก็จะเป็น 50-50